ก่อนที่จะเข้าไปดูวิธีการทำอาหารของผมนะครับ ช่วยกดติดตาม ขอคนละหนึ่งแชร์ คนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ
เมนูวันนี้นะครับจะมาทำปลาสวายผัดเผ็ดได้พริกแกงผัดปักใต้มา ของน้องตู่เนาะโอเคใส่น้ำก่อนเลย อันนี้คือเครื่องแกงนะครับของ น้องตู่น้องตู่ขายอาหารทะเลอยู่ที่กาดสามแยกเชียงใหม่ถ้าใครอยู่เชียงใหม่ไปอุดหนุนได้อาหารทะเลสด นะครับเป็นปักใต้เลย เพราะแกเป็นคนจังหวัดตรังเนาะ ก็จะใส่ครึ่งห่อตรงนี้ ครึ่งห่อโดยครึ่งห่อนิดนึง รสรสชาติจัดจ้านอยู่แหละ พอเครื่องแกงหอมแล้วผมก็จะใส่ปลาสวายหั่นเป็นชิ้นพอคำนะครับ เอาไปผัดให้มันสุกก่อน พอปลาเริ่มสุกแล้วนะครับ เราก็ใส่กระชายลงไปช่วงนี้จะเน้นกระชายนะครับ สมุนไพรไทยเนาะ อร่อย รสชาติดี แล้วผมจะฉีกใบมะกรูดลงไปด้วยครับ พอสุกหมดแล้วผมก็จะเอาใส่ถั่วฝักยาวนะครับถั่วฝักยาวผมเอาไปลวกก่อนแล้วก็ ลอกน้ำเย็นเนาะ มันจะได้ดูไม่เหี่ยวดูสีสัน ดูสีสันสดใสนะครับ สุกอยู่แล้ว เอาไปลวกก่อน สุดท้ายผมจะใส่ใบกะเพราลงไปนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วปิดแก๊สเลย เรียบร้อยแล้วครับปลาสวาย ผัด พริกแกง ปักใต้เน้นปักใต้ รสชาติจัดจ้านนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วครับ ช่วยกดติดตามขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ